บรรยากาศจะมืดนะครับต้องใช้ไฟไฟฉายนะครับในการส่องสว่างนะครับ สำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะครับ
ตอนนี้มันมืดนะในถ้ำในข้างนอกอาจจะแจ้งสว่างแสงแดดจ้าแต่ข้างในมันจะมืด นี่เราจะขี่เรือ ลงเรือ แต่ละลำคอยคอยรอ กำลังมานี่กำลังมา เรือกำลังมา จะคอยขึ้นเรือ
บรรยากาศก่อนออกเดินทางนะครับ พายเรือลอดถ้ำกองลอนะครับ ออกผจญภัยแล้วนะครับ สำหรับ ถ้ำกองลอวันนี้
ร้อยมาก
เราจะไปผจญภัยด้วยกันนะครับ
กำลังออกกำลังออกกำลังออก กำลังเออกลับหลังกลับหลัง เออ <laughs> นี่ สบายสบายสบาย กลับหลังไป
คือสีสันบรรยากาศนะครับ อากาศเย็นสบายๆนะครับ
นี่เรือเรากำลังวิ่งเข้าถ้ำ เออเห็นแล้วเห็นแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย
อยู่ความงามนะครับวันนี้ มีหินงอกหินย้อยนะครับ
บาย ฮอดแหละ
ความสวยงามนะครับ
ฮอดแหละฮอดแหละ เออ เออฮอดแล้วฮอดแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วบัดนี้ เออ ถึงจุด ถึงสถานีแหละ สถานีแหละมองกลับในวังแหละ
นะ
เออ ถึงแล้วถึงแล้ว
<laughs>
ถึง ถึงแล้ว ถึงฝั่งแล้วค่ะถึงฝั่งแล้ว
เราไปชมบรรยากาศนะครับนี่ เชิบ
โอ้
ภายในถ้ำนะครับ สวยงามนะครับ อีกจุดจุดหนึ่งสำหรับความเป็น Amazing นะครับของถ้ำกองลอนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปทางข้างบนนะครับภาพบรรยากาศ ออกจากจุดแรกนะครับในการมาผจญภัยนะครับผจญภัย
โอ้โหเราเห็นเห็นเรือแล้วบุตร
ใต้ถ้ำกองลอนะครับ เราจะเดินทางต่ออีกครับ
ออกเรือได้บัด ไอ้มันน่าบ่เลิกเนาะ เออฮะบ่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 
มันเป็นยังมีชูชีพอยู่
แล้วภาคนั้นแต่เจ้าก็ยังขายเครื่องอยู่ว่ะ ภาคนั้นแต่เจ้าก็ยังขายเครื่องอยู่ว่ะ
อ้าวเดินทางไปต่อแล้วครับ เจ็ดจุดห้า กิโลเมตรนะครับสำหรับถ้ำลอดถ้ำกองลอ
โอ้ยทางขึ้นกับวิบากเนาะ
เดี๋ยวนี้แหละนี่ศิลปะ
โอ้ยถ้าเรา
มาเหยียบมาระวังเหยียบเหยียบตามห้อยเก่าเขาเด้อเหยียบตามรอยเก่า
แม่แหละจุดที่กระเจ้าซึกเฮือแล้วเราต้องย่างข้ามเอา
อ๋อ เออ
เพราะว่าเฮาขี่หลายคนเราบ่ได้
แมนแมนมันตื้น
ถ้าเป็นไปย่างแล้วกับเจ้าก็ได้
มัน
แต่ว่ามันได้ย่างน้ำ
มาเด้อมาเด้อ
ทุกคนต้องลงบ่บางคืนนี่นะ
บอ
ลงเบิดเด้ลงเบิด
โอ
เพราะน้ำมัน้ตื้นเขิน
เฮาขี่บ่ได้เพราะว่ามันเป็นหินนะนะ
มาดิ
อ๋อเป็นนี้นะเดเดเด
มีแต่พวก
เดเดเด
อ่าที่ต้องย่างเอา
ไปยังไปก่อน
โอ้ขออนุญาตนะกลับแต่แต่พิจุดนี่แหละ
<laughs>
ดีแล้วดีเดี๋ยวนี้อันมา
ขึ้นบ่ได้
ครับ
อันเดี๋ยวนี้ก็เจ้ายังให้ความสะดวกมา
เนาะ
แม่น
มีบันไดมีหยังให้โอ้มี
กลับแหละจ้ะ
แต่กี้บ่ได้มีได
ระบบความปลอดภัย
ปีนบ่ได้ดอกคนมันมีมันคนหาบ่ดี
นี่ให้ค่อยมามีแต่มีแต่โคมนี่แหละไฟกับบ่มี
โอ้
โอ้
พูดดิจุดปุ่น
เดี๋ยวนี้เจ้าเฮ็ด
ฮะ
ไฟจะได้
เป็นผักได้นี่ล่ะ
ไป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 
แม่มันเป็นหิน
ไฟส่องสว่างจากความหมดเลย
ก็ออกกำลังกาย
เออ
ออกกำลังกาย
โอ้แล้วพอเป่าด้วย
ออกกำลังกาย
ไปให้ดิไฟมันรับแล้วนี่
แม่เดี๋ยวนี้ถ้ามันไฟ
เออฮอดฮอดฮอดจุดจุดจุดแรกกลับแหละทีนี้บืนบ่ได้ดอกแบบนี้นั่น
เอ้าไม่ใช่น่ะเสื้อผ้าบ่แม่นโอ้บ่แม่นอ่ะเดินไปเดินอ่า
ไปแหละก็จะ
สบายนะ มีคนมาทุกคนเห็น
ฮะ
บ่ได้มี เขาบ่มา
เอามาถูกบ่วะ
เออเขาหอดจุดหนึ่งเขาก็กลับ
ฮะ
แล้วก็
ไป
แล้วก็บ่มีมองลงล่ะ
เออหาแล้ว
ที่ถาม ที่ถามมัน
น่ะ ถามมันเกี่ยวไปเรื่อยๆแล้วคุณโลกคุณบอก
ไปไปไปเลย
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
มันต้องมีตามทางเขาเขานี่เขาไปเฮ็ดทางไว้อยู่นี่
อ่า มันน่าจะแม่นนะเนาะ
บ่หลงหรอกบ่หลง
เพราะว่า ก็จะหลายปีแล้วบ่ได้ มา
ฮะ
เอาประสบการณ์ประสบการณ์เจ้าเจ้าเจ้ามานี่เจ้าเป็นเล่าเป็นลูกเป็นหลานฟัง
ประสบการณ์ อยู่ใน YouTube นี่ <laughs> แม่นแม่น
ได้ได้หลายได
พูดไปถ่ายเทิงพุ่นละเทื่อนั่น เอ้ย ถ้าซั่นมันก็บ่เป็นผจญภัยแหละ
ถ้าสมมติว่าเขามาแบบนี้เขาก็ได้ไปเล่าไปลูกไปหลานว่าเออเขาได้ไปบ่อนนั่นบ่อนนี่ เนี่ยบอกว่า
แม่นแม่นแม่น
ผมหมายว่าเขามาถึงบอกว่านี้
เออ ไม่ได้ตัดสิน
ถึก เขาให้เดินไปตาม
ตอนนั้นค่อยมาบ่ได้มีหัวนี่เด้ ย่างไปอันนี้เจ้าหามาเปิดเด้
ช่วงช่วงเดือนไหนครับที่นักท่องเที่ยวหลายเนี่ย
เดี๋ยวไปอยู่ ทางลง
ช่วงนักท่องเที่ยวเยอะๆนี่ช่วงเดือนไหนเนี่ย
อ่าเดือนสิบสอง
เดือนสิบสองนะเออ
หาเดือนสาม
เดือนเออช่วงครับ
เพราะว่าช่วงเจ้าหนาวแล้วก็เจ้ามาบ้านเฮาเลย
ครับ
ทางลง
นี่เสียงฝรั่งนะ
อันนี้แหละมันมัน
เขาเขาก็บอกนี่เร็วเลยจ้ะคือเบอร์ยางทำ
น้ำมันหาตะลด
บ่อันนี้
เพราะว่า ว่ายามฝนและน้ำมันก็สูงกับเราก็บ่สามารถอัน เอ่อลอดถ้ำได้ก็จะแบบปิด
บ่เขาจอดเอาลงยางออกเลย เขาบ่สามารถจะพักมาได้อยู่
แม่น คือประชาชนนี่ก็ เจ้ากับภาพแบบ
เสียงฝรั่งละ
เขาจะบ่ได้แว่เลาะคือเฮาเด้ อัน ประชาชนเข้ามาอันนั้นก็เจ้าก็ออกทางพุ่นทางอัน อ่าพระแขก ถ้าออกทางพระแขกแหละมันมันไกล แต่ส่วนหลายแล้วเขาเจ้าแหละมันจะรอดนี่ ประชาชนเจ้าลืมทางแล้วก็แป๊บนึง
มันเป็นการผจญภัยที่สุดยอดจริงๆครับ เหงื่อยังอาบน้ำ
ว่านี่นะไปไปถ่ายสลิงไหม สลิงนี่สุดยอดเลย
แม่นบ่
โอ้มันเป็นหินน้ำนอกแบบ ไปเก้าเส้นเลยครับเจ้า ไป
เป็นไส้ไหม
เมื่อแรงก็นอนแบบ
บรรยากาศสุดยอดเลยครับ
อยากนอนรับสลบอย่างเดียว
ขึ้นไส้มันกันก่อน เรื่องอะไรเจ้าเรื่อง เออปืนใส่กันมาแล้วกัน
สมพรสมพรทำ
โอ้ยเนี่ยอะไรอาบหลัง
ป้าเบิ่งเบิ่งเบิ่งเฮือนี่ปันอาบน้ำเลย
เพื่อออกอากาศเย็นโอ้ย่างเด้เนาะ
ย่างย่างย่าง
ยังอีกเลยยังอีกได้ดึงอีก
เออ
สองจุด
ไปอีกไปรอดไปรอด ไปเลยไปไปไป ไปรอดไปรอดเลย
เอาน้ำมันหลังเอาหอดก่อน เจ้าท่า เจ้าท่าเฮา โอ้ มันจะยางมาก
เราจะไปมา
อัศจรรย์ใจหลาย งาม เป้าหมายของการเดินทางใกล้มาถึงแล้วนะครับ เป้าหมายของการเดินทางมาถึงแล้วนะครับ อ่าถ้ำรอดถ้ำรอด เดินทางกลับโดยเส้นทางเดิมนะครับ โดยใช้เรือหางยาว อ่าถึงที่หมายแล้วนะครับใกล้ถึงที่หมายแล้ว อ้าว
ขาจัก
กลับถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพครับ
ขาจัก
<laughs> ขอบใจขอบใจ <laughs> มันเย็นมันเย็น อ้าว
มาทายไปเนี่ย
โอเคเลย
ทายมานั่งเลยเนี่ย
กลับถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะครับบ๊ายบาย <laughs> เย้ ไปเลยครับไปเลยครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs>
อร่อยอร่อย